สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันที่1มิถุนายนค่ะ พอดีแวบมาก่อนจะไปปฏิบัติธรรมค่ะ เป็นคลิปที่2ที่พาเที่ยวตลาดนัดยามเช้า การถ่ายทำนะคะ อีกประมาณ15นาที7โมงค่ะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าก็มีการเพิ่งจะตั้งร้าน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาได้6โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศของผ้าไหมที่สวยงาม แล้วก็มีตลาดเช้านะคะ มีการขายตลาดเขียวคือของแบบชาวบ้านมาก็สามารถซื้อกันได้นะคะ ที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์เรามาดูผ้าไหมที่ย้อมคลามจากที่ไหนคะอำเภอขวาวสุรินทร์ย้อมคลามนะคะ เป็นผ้าไหมสามตะกอยกเหยียบหอไหมเนี่ย สามตะกอธรรมดา อ๋อแต่เป็นไหมบ้านใช่ไหมนี่ ก็เลยเห็นขุยๆเนี่ยค่ะ ย้อมครามนี่เป็นลายอะไรนะลายไก่บอก นกยุงลำแพนป้าเจ้ามองเป็นลายไก่ <laughs> คุณผู้ชมมองเป็นไก่โอ้ยเขาสามารถมีอย่างดีเนาะ <laughs> นกยุงลำแพนเด้อเจ้าเด้อไก่แพท มั่วจริงๆเลยนี่เนาะอันนี้ไล่หยังค่ะ ระยะกษัตริย์ พอแต่ได้นะพอแต่ได้ ตัวนี้ลายอะไรคะ ระยะกษัตริย์แต่ว่าเขามัดหมี่ใหญ่เนาะ นี่ <laughs> ลายไก่ไก่บ้านเธอยายแพท <laughs> นกยุงรำแพนนะคะโอ้ยหนวเจ้า โอเคอย่างเงี้ยค่ะเรามาดู ในส่วนของ ผ้า อะไรนะพันคอใช่ไหม
พันคอกับผ้าคลุมไหล่
คลุมไหล่กับพันคอซึ่งเป็นผ้าขาวม้าที่สุรินทร์แต่ สวยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ400-500 เท่านั้นเองนะคะ แต่ต้องมาซื้อที่สุรินทร์นะ นี่ค่ะนี่ สวยไหม สวย ตัวนี้จะเป็นสีธรรมชาติหรือเปล่า เคมี อันนี้นี่ธรรมชาติผสมเคมีแต่ขอบอกนะคะสุรินทร์คือไหมแท้ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนแต่อาจจะใช้สีของการมัดย้อมเป็นธรรมชาติหรือเคมีเพื่อความสวยงามแต่ไม่มีผสมฝ้ายแม้แต่เคสเดียวถูกต้องไหมคะเพราะว่าเคยมีคำถามถามไกด์แพทว่าไกด์แพทคะผ้าไหมที่สุรินทร์เนี่ยผ้าไหมปลอมไกด์แพทโพสเนี่ยไม่มีผ้าไหมปลอมค่ะ เขาใช้เส้นไหมแท้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาถามเลยนะคะว่าผ้าไหมนี่ทอมือทอเครื่อง ทอมือ ทั้งหมดนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ทอมือทั้งหมดยกเว้นผ้าไหมที่เป็นแบบทอเป็นม้วนใหญ่ๆ ที่เป็นสีพื้นผลิตเยอะๆ ก็ต้องใช้เครื่องใช่ไหมคะเนาะถูกไหมคะ นี่คือทอมือเนาะไม่ใช่ทอเครื่องอาจจะเป็นกี่กระตุกกี่โบราณไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเขาทอมือเพื่อความรวดเร็วเนาะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ฝีมือคนทอถูกไหมคะ มันมีคนถามว่าทอกี่กระตุกหรือกี่โบราณยี่เยอะแท้เนาะ ไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าเขาก็ใช้มือในการกดตึก ตึกเนาะแม่ค้าเนาะนี่เห็นไหมแพทก็ให้คะแนน <laughs> แม่ค้าแล้วก็ให้คะแนนคนทอให้คะแนนคนมัดหมี่ว่านี่ง่ายแล้วก็ราคาก็สมเหมาะสมเหตุสมผลในการที่จะซื้อผ้าไหม1ผืนนะคะ ราคาจับต้องได้พันกว่าๆเองนะคะผ้าฝ้ายบางทียัง 1,700 1,800 ผ้าไหมสุรินทร์มีตั้งแต่หลักพันต้นๆ2ตะกอจนถึง5 4 6แล้วแต่ร้านค้านะคะนี่ให้ชมว่า ผ้าไหมนี่จากอำเภออะไรคะ อำเภอขวาวดูความสวยงามก่อนนะคะดูข้างหลังค่ะ คุณยายกำลังทำอะไร นี่ค่ะนี่คืองานจากขวาวซีนรินนะคะซึ่งเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือจะเด่นชัดเรื่อง การมัดหมี่แล้วก็ทอกระเนียนแล้วก็สีจะออกเป็นมะขามแล้วก็ราคารู้เลยว่ามาจากขวาวเพราะว่าจะสวยสวยกว่าเขานะคะ ถามว่าที่อื่นสวยไหมสวยคนละแบบแน่แต่ว่าจะให้แพทช่วยเหลือทั้งหมดนี้คุณผู้ชมก็ต้อง ทักและแคปหน้าจอมาแต่แม่แพทไม่มีเบอร์แม่ค้านะคะ ก็จะตามยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น ทำคลิปเพื่อการประชาสัมพันธ์ค่ะ นี่เนาะนี่เห็นไหม ผ้าคอม้าแบบผ้าพันคอ นะคะนี่ค่ะสีสันสวยงาม เห็นไหม เขาบอกว่าซื้อตอนหนาวไม่ทันหรอกซื้อเก็บไว้ เนาะแล้วอยู่ห้องแอร์ก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ผ้าไหมสุรินทร์นะคะแต่ว่าสีสันสุดยอดนะคะ มาดูทางนี้จะเป็น กระเป๋าเนาะ โอ้กระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะจากที่ไหนคะ กระเป๋าเออกระเป๋าสวยดีเนาะ กระเป๋าอันนี้โฮตัวนี่
จะโฮสีธรรมชาติจ้ะสองใบ
โฮสีธรรมชาตินี่โฮสีธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้นะคะก่อนกาแฟจะไปปฏิบัติธรรมต่อแล้วนะคะ มาดูว่านี่ค่ะตลาด วันนี้มาแต่เช้าผิดสังเกตก็ว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย เพราะใช่ตัวจริงแพทหรือเปล่ามาแต่เช้าไม่ใช่ตัวจริงก็นี่ตัวปลอม <laughs> ไม่ใช่ตัวจริงจะไปปฏิบัติธรรมค่ะ วันนี้เลยไม่สวยค่ะ วันนี้เลยมาแบบธรรมะ นี่ตัวปลอมค่ะ ตัวปลอม ปกติเคยเห็นหนู7 โมงไหมล่ะคะ <laughs> หนูมาจากวัดค่ะแล้วหนูก็จะไปอีกวัดหนึ่งค่ะรีบไปรีบมาก็เลยมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศว่าสามารถมาซื้อได้เหมือนเดิมนะคะ อากาศดีแล้วไม่ร้อนด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์6 โมงถึงเที่ยงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวยๆแบบนี้มาซื้อกันได้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวไกด์แพทไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปปฏิบัติธรรมต่อนะคะ ก็เลยมาแวบๆแป๊บหนึ่งให้เห็นแวบๆแป๊บแป๊บหนึ่งเฉยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม จะไปปฏิบัติธรรมมาแต่เช้ามาแต่เช้านะคะ กล้องเป็นอะไรไม่รู้สั่นๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุภาพ คลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะโอ้เขาขายดีตัวนี้เหลือไม่กี่ใบแล้วเนี่ย ขายดีขายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย